ทางเพศเรื่องของยาที่ใช้ อะไรต่างๆพวกนี้มีปัญหานะหรือว่าแม้กระทั่งว่า เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายบางคนก็เอ๊ะ
ค่ะ
จะมีเพศสัมพันธ์ได้หรือเปล่าปลอดภัยไหมเป็นโรคความดันอยู่เป็นโรคเบาหวาน
อืม
เอ๊ะหรือทำไม อยู่ดีๆเกิดอาการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศอะไรพวกนี้แล้วทำไมจะสาเหตุจากอะไรแก้ไขยังไงดี
ค่ะ
ประมาณนี้ก็มีเขียนปนไว้อยู่ด้วย หรือแม้กระทั่งบางเรื่องก็เขียนไปด้วยอย่างเรื่องผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันจะมีบทสอดแทรกแบบว่าเรื่องของการคุมกำเนิดนะฝ่ายชายนะการใช้ถุงยางอนามัยเพราะบางคนคิดว่าใช้ง่ายๆนะ
อืม ค่ะ
ใช้ยังไม่ยากหรอกแต่ใช้ให้ถูกวิธีเนี่ยบางทีไม่ง่ายอย่างที่คิดนะ มันจะต้องมีขั้นตอนใช้ถูกวิธีใช้ถูกวิธีเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด
ค่ะ
ทั้งเรื่องของการป้องกัน การตั้งครรภ์นะแล้วก็เรื่องของป้องกันต่อทางเพศสัมพันธ์
ค่ะ
อันนี้ก็น่ากลัวนะโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์โดยเฉพาะโรค HIV เนี่ยนะครับนะอันนี้ก็จะพยายามเขียนเข้าไปด้วยเพราะว่าเป็นความรู้พื้นฐานจริงๆต้องบอกว่าพื้นฐานเลยนะที่น่าจะต้องเข้าใจ
ค่ะ
แต่บางทีไม่เข้าใจก็พยายามอธิบายไปนะครับ ก็ไม่ได้มีภาพประกอบอะไรมากนะแต่พยายามเขียนอธิบายให้เข้าใจนะครับ
ค่ะ ก็อันนี้เป็นคำถามที่เราควรจะรู้กันเบื้องต้นนะคะหลายท่านในที่นี้ใครมีคำถามอะไรถามได้นะคะ ยืน ค่ะ
ครับเชิญเลยครับ
เชิญเลยค่ะ เด็กวัยรุ่น
บอกว่าเด็กวัยรุ่นมักจะมีเรื่องของความรู้สึกทางเพศ
อ่า
อาจจะคุณพ่อคุณแม่จะรู้สึกว่าเร็วไปหรือเยอะไปหรือบ่อยเกินไปใช่ไหมครับ ว่าจะทำยังไงนะ จริงๆก็ที่หนึ่งต้องเข้าใจก่อนว่าเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับอันที่สองก็คือธรรมชาติที่จะเกิดอารมณ์ทางเพศเมื่อถึงวัยที่เหมาะสมนะร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของฮอร์โมนเรื่องของอะไร นะครับแต่ทีนี้ แล้วก็เป็นธรรมชาติอีกอันหนึ่งเหมือนกันที่ในช่วงวัยรุ่นความรู้สึกทางเพศอาจจะ มีมากมีบ่อยนะครับอันนี้วิธีช่วยเหลือเบื้องต้นก็คือเราคงต้องถ้าคิดว่าบ่อยเกินไปนะครับหรือว่าหมกมุ่น จริงๆมันก็จะมีวิธีการทดสอบเหมือนกันนะว่าเราถือว่าเราหมกมุ่นหรือว่าติดเรื่องพวกนี้หรือเปล่าโดยเฉพาะตอนนี้มีสื่อมีเรื่องของออนไลน์เรื่องของอินเทอร์เน็ตนะฮะถ้าดูง่ายๆก็คือ คิดแต่เรื่องนี้หรือว่าหมกมุ่นกับเรื่องนี้จนเสีย งานหรือเสียกิจวัตรประจำวันไป หรือเสียเงินเสียทองไป ถ้านี้เราถือว่ามีอาการเยอะนะครับถ้าอาการเยอะแบบนั้นเนี่ยก็แนะนำว่า ต้องปรึกษาแพทย์นะครับอาจจะเป็นทางด้านจิตแพทย์ ทางด้านเด็กและวัยรุ่นนะครับที่จะช่วยปรับเปลี่ยนเรื่องของพฤติกรรมทางเพศที่ไม่เหมาะสมนะครับแต่ถ้าเป็นยังไม่เยอะนะครับ ก็คงต้องหาทางก็คือหากิจกรรมอื่นก็คือเป็นการปรับพฤติกรรมของเขานะครับหากิจกรรมอื่นให้เขาทำแทนที่จะปล่อยให้เขาหมกมุ่นกับเรื่องนี้รวมทั้งให้ความรู้เขาเรื่องนี้ด้วยว่าความเหมาะสมความพอดีอยู่ตรงไหน นะฮะแต่คราวนี้แต่ละคนคงบอกวิธีที่แน่ไม่ได้นะครับแต่เราก็
ค่ะ
ต้องปรับเปลี่ยนกันไปในแต่ละสถานการณ์ นะ ครับ
ค่ะ
ฮะ
อ๋อ ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรคะสื่อที่มันช่วยกระตุ้นใช่ไหมคะถ้าเกิดว่ายังมีสื่อพวกนี้คือก็ยังลดอาการอย่างนี้ได้ใช่ไหมคะ
อันนั้นก็คงเกินความสามารถผมที่จะดูแลตรงนั้นนะครับแต่ว่าก็คงต้องอาศัยผู้ปกครองช่วยดูแลผมเชื่อว่าทางด้านภาครัฐเอกชนก็พยายามควบคุมตรงนี้ด้วยอยู่แล้วแต่มันก็ยังมีหลงออกมามีหลุดออกมานะครับอย่างที่บอกก็คืออย่างเช่นกิจกรรมอื่นที่ควรจะทำอย่างเช่นของการออกกำลังกายอ่านหนังสือ
ค่ะ
หรือทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวนี้น่าจะช่วยเหลือลดตรงนี้ได้เยอะรวมทั้งการควบคุมเรื่องสื่อต่างๆโดยผู้ปกครองนะครับ
ค่ะ
สื่อโทรทัศน์สื่ออินเทอร์เน็ตนี่จริงๆสามารถควบคุมได้นะผู้ปกครองอาจจะควบคุมได้ อย่างน้อยก็คงต้องค่อยๆสอนไป ความพอดีและความพอดีความเหมาะสม นะครับการมีความรู้สึกทางเพศหรืออะไรพวกนี้ไม่ใช่เรื่องผิดนะต้องคุยแต่ว่ามันต้องในระดับที่พอดีต้องให้เหมาะนะครับมากไปก็คงไม่ดีน้อยไปก็อาจจะไม่ดีนะครับก็ต้องปรับให้เหมาะสม นะครับก็อย่างที่เรียนนะครับก็คงต้องดูตามสถานการณ์ไป แล้วก็ต้องช่วยสังเกตถ้าเริ่มผิดปกติหรือคิดว่าเป็นเยอะ เสียงานเสียการเสียการเรียนเสียเงินเสียทองเนี่ยแนะนำพามาพบจิตแพทย์เลยครับเพื่อที่จะปรับพฤติกรรม นะฮะ
ค่ะ
ทำนองเดียวกันครับเลยสำหรับกรณีติดเกม นะฮะติดเล่นเกมก็ทำนองเดียวกันนะครับถ้าคิดว่ามีปัญหาเนี่ยเข้ามาพบจิตแพทย์ปรึกษา อย่างที่ศิริราชก็จะมีจิตแพทย์สำหรับเด็กและวัยรุ่นนะครับเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต่างๆเรื่องของการประเมินการรักษาคำแนะนำนะครับ นะฮะ
ค่ะท่านใดมีคำถามอีกไหมคะ ถามได้นะคะก็มีคำถามจากด้านล่างนะคะถามขึ้นมาเยอะเลยแล้วกันนะคะ
ครับ
เดี๋ยวอ้อมเลือกก่อนแล้วกันนะคะ
ได้
อันแรกเลยถามว่ากินยาคุมแล้วมีโอกาสท้องไหมคะ ถ้าสมมติเรากินยาคุมเราจะมีโอกาสพลาดท้อง
ต้องเรียนอย่างนี้นะเรื่องคุมกำเนิดนะไม่ว่าจะเป็นการคุมกำเนิดวิธีไหนนะมีโอกาสพลาดทั้งนั้น นะฮะคือไม่มี 100% นะสำหรับการคุมกำเนิดทั่วไปแต่ว่าวิธี สมัยใหม่วิธีมาตรฐานเนี่ยกินยาฉีดยาใส่ห่วงฝังยาอะไรพวกนี้โอกาสพลาดจะน้อยมาก นะครับไม่ถึง 1% นะถ้าใช้ถูกวิธีนะครับโดยเฉพาะการกินยาเนี่ยถ้าใช้ถูกวิธีเนี่ยเกิน 99% เนี่ยมันปลอดภัย นะครับแต่จะไม่เหมือนยาคุมฉุกเฉินนะถ้าฉุกเฉินนี่โอกาสพลาดเยอะนะโอกาสพลา 10-20% อย่างน้อยนะครับเพราะฉะนั้น นะฮะมีโอกาสพลาดจะเกิดนะครับการใช้ถุงยางอนามัยการพวกที่วิธีที่ไม่ใช้ยาพวกนี้โอกาสพลาดจะเยอะ
ค่ะ
นะครับทำหมันยังพลาดได้เลยนะทำหมันยังมาเกินท้องอีกได้เลยแต่พบน้อยมากนะพบน้อยมาก
ค่ะ
นะครับไม่ว่าหมันชายหมันหญิงนะครับ
มีอีกนะคะเขาบอกว่ามีเพศสัมพันธ์ตอนมีประจำเดือนได้หรือไม่คะ
อันนี้ก็เป็นความ เข้าใจผิดหรือว่าเป็นการที่เราพูดกันนะว่ามีเพศสัมพันธ์ตอนมีประจำเดือนเดี๋ยวจะมีอันตรายนะ
ค่ะ
แต่จริงๆถามว่า มีอันตรายไหมก็มีบ้างแต่ว่าไม่เยอะมากนะครับไม่ได้มีอันตรายอะไรนะครับแต่ว่าช่วงมีประจำเดือนเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะ ทางฝ่ายหญิงนะครับมีโอกาสที่จะอักเสบติดเชื้อได้ง่ายนั่นเองนะครับเพราะว่ามีเรื่องประจำเดือนอยู่ใช่ไหมครับอันที่สองก็คือปากมดลูกก็จะเปิดเพราะว่ามีการ มีประจำเดือนเพราะฉะนั้นเวลามีเพศสัมพันธ์กันมีการอักเสบติดเชื้อได้ง่าย บางทีเขาก็เลยแนะนำว่าอย่าเพิ่งมีก่อนได้ไหมช่วงมีประจำเดือน
ค่ะ
นะครับหรือถ้ามีก็ต้องดูแลรักษาความสะอาดให้ดีต้องดูแลให้ปลอดภัยนะครับ
ค่ะ พูดถึงเรื่องความสะอาดแล้วก็มีคำถามถามนิดนึงค่ะตอนนี้มันมีเหมือนกับสบู่เหลวอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกอย่างนี้ค่ะที่ทำความสะอาดหรือซ่อนเร้นอย่างเงี้ยจำเป็นต้องใช้ไหมคะ
พูดไปเดี๋ยว เขาจะว่า คืออันนี้
อันนี้เป็นความรู้ค่ะเป็นความรู้นิดนึง
คือถ้าตามหลักวิชาการนะครับ
ค่ะ
ไม่จำเป็นเลย
อืม
นะครับก็ดูแลความสะอาดเนี่ยก็เป็นน้ำเปล่าธรรมดาดีที่สุดนะครับ
ค่ะ
การไปใช้ ผลิตภัณฑ์อื่นๆอาจจะเกิดอันตราย ได้นะครับแต่ถ้าเผื่อใช้ตามคำแนะนำของแพทย์หรือด้วยความจำเป็นต้องใช้อะไรใช้ได้
ค่ะ
แต่ถ้าตามหลักวิชาการแล้วก็น้ำเปล่าดีที่สุดนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆเนี่ยในบริเวณอวัยวะสืบพันธุ์ช่องคลอดมันก็จะมีแบคทีเรียมีอะไรที่เป็นพลเมืองดีนะต้องบอกนะพลเมืองดีดูแล สมดุล อยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปใช้อุปกรณ์อะไรมาปรับความสมดุลกรดด่าง
ค่ะ
อะไรพวกนี้ไม่จำเป็นนะครับดูแลธรรมดาดีที่สุดนะครับ
มีคำถามอีกนะคะบอกว่าควรจะมีเซ็กแค่ไหนถึงจะเรียกว่าพอดีต่อสัปดาห์คะ
โอ้โหบอกไม่ได้นะ
นี่แล้วแต่บุคคลใช่ไหมคะ
เรื่องเพศสัมพันธ์มันเป็นเรื่องของคนสองคนนะเป็นเรื่องของความพึงพอใจนะครับไม่มีนะไม่มีกำหนดนะแต่แน่นอนครับในช่วงวัยรุ่นก็ถ้ามีเพศสัมพันธ์ก็จะมักจะมีบ่อยกว่าในช่วงวัยที่สูงอายุขึ้นมานี่เรื่องของธรรมชาตินะเรื่องของความต้องการความรู้สึกทางเพศนะครับเขาก็จะมีผลสำรวจออกมาเรื่อยๆนะถ้าเคยไปอ่านนะครับจริงๆก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายนะครับก็ ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าสัปดาห์หนึ่งอาจจะสัก2 ครั้ง 3 ครั้งอะไรพวกนี้นะครับแล้วแต่ช่วงของวัย นะครับแล้วแต่สถานการณ์
ก็แล้วดูจากความเหมาะสมของแต่ละบุคคล
ใช่มันไปแล้วแต่นะให้ผมบอกว่าแค่นี้พอดีนะกำลังดีห้ามเกินห้ามขาดไม่ได้ หรือว่ายังไม่ถึงขั้นพอดีนะเติมอีกหน่อยเลยนะให้เหมาะสมนะครับ
มี นะคะเดี๋ยวเลือกสักสองคำถามแล้วกันนะคะ
ได้
เขาบอกว่าแต่งงานกันมา10 ปี มีเซ็กเดือนละ 1-2 ครั้งผิดปกติหรือไม่คะ
ก็อย่างที่ได้เรียนนะคือถ้าเผื่อคิดว่าแค่นี้มันพอดีสำหรับชีวิตคู่เราแล้วมันก็คือโอเค นะครับอย่างที่ได้บอกไปบางคน อยู่กันมาไม่ได้มีเพศสัมพันธ์กันเลยก็มีนะ ก็เคยเจอนะบางทีก็ไม่ได้มีเพศสัมพันธ์แต่ก็ใช้ชีวิตคู่ตามปกติ นะครับเพราะฉะนั้น